สวัสดีครับวันนี้มาดูพระกริ่ง วัดดอนยานาวา เป็นพระกริ่งรุ่น2นะเป็นพระกริ่งปีพ.ศ. 16 2516เป็นการจัดสร้างโดยทางวัดดอนยานาวานะครับแล้วก็นิมนต์พระเกจิหมู่ เช่นหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อเงินวัดดอนหลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะครับหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเย่อ หลวงพ่อชื่นวัดตำหนักพระยุคพ.ศ. 1กว่านะครับ หลากหลายในการพิธีพุทธาภิเษกถือว่าเป็นพระกริ่ง รายการหนึ่งที่นักนิยมสะสมพระเครื่องเนี่ยจะนิยมสะสมกันแล้วก็ค่อนข้างจะมีรายการประกวด อยู่ในทุกๆงานประกวดนะ ของ ปลอมเลียนแบบในท้องตลาดค่อนข้างเยอะ วันนี้มาดูว่าเป็นการพิจารณาพระกริ่งที่เทยุคปี16นะครับ เบื้องต้นเนี่ยพิมพ์พระในปี16เนี่ย องค์พระเขาจะใช้วิธีการถอดพิมพ์นะครับถอดพิมพ์จะเห็นร่องรอยพิมพ์ประกบด้านข้าง เพราะฉะนั้นในการถอดพิมพ์พระกริ่งจะต่างจากรุ่นแรกถ้ารุ่นแรกเนี่ย ด้านหลังรัศมีเนี่ยเราจะเห็นเป็นร่องลึกนะครับยิ่งลึกนี่ยิ่งมีความแท้แต่รุ่น2เนี่ย ขั้นตอนการทำหุ่นเทียนเนี่ยเขาถอดพิมพ์ ไม่ใช่ ปั้นรัศมีแล้วก็แปะทำให้ความลึกของ ด้านหลัง ที่เป็นร่องของรัศมีเนี่ยจะไม่มีความลึกนะครับจะไม่มีความลึกก็คือหล่อตัน อันนี้คือพิมพ์ปี16รุ่น2พระพักตร์คือใบหน้าเพื่อนๆต้องจำว่าพระ ถอดพิมพ์แล้วก็ตกแต่งพิมพ์จะเห็น ตาจมูกนะครับแม้กระทั่งตัวอุณาโลมจะคมชัดลายเส้นจีวร พระหล่อชุดนี้น้ำทองเนี่ยน้ำทองเหลืองตามซอกเนี่ยจะเดินดีแล้วต้องซื้อที่มียาขัดแดงติด เพื่อนๆเห็นไหมครับ ยาขัดแดงในองค์พระเนี่ย นะครับยาแดงเนี่ยจะต้องติดอยู่ตามซอกนะครับติดตามซอก ลักษณะเหมือนเราดูหลวงปู่ทวดรุ่นเลข ก้นลายเซ็นนะครับรูปหล่อหลวงปู่ทวดรุ่นก้นลายเซ็นต้องสังเกตว่ามียาแดง พระกริ่ง วัดดอนรุ่น2นี่ก็ต้องจำว่าต้องมียาแดงติดนะ ยาแดงจะติดอยู่ตามซอกนะครับ นี่คือวิธีการสังเกตเทคนิค กิ่งค่อนข้างที่จะมีเสียงดังส่วนการบรรจุกิ่งเนี่ย จะบรรจุ ด้านหลังนะครับเห็นรอยบรรจุไหมครับจะบรรจุอยู่ด้านหลังการอุด เนื้ออุดก็เป็นทองผสมเป็นเนื้อทองผสม อุดลักษณะนี้คือการเทไม่ใช่เทชักกิ่งในตัว ได้องค์พระมาแล้วเจาะรูนะครับเจาะรู แล้วก็อุดนะครับก็คือปิด เขย่าค่อนข้างมีเสียงดังด้านล่างจะตอกโค้ดนะครับตอกโค้ด กรณีอย่างพระสวยๆไม่ได้ใช้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะครับการตอกโค้ดลงไปเนี่ยจะค่อนข้างลึกนะ ต้องจำว่าลึกการตอกโค้ดลึกแล้วก็ในร่องโค้ดเนี่ยจะมีผิวน้ำทองเหลืองเนี่ย เดินเงาๆเลยนะครับเดินเงาๆเลยส่วนใหญ่จะตอกซ้อนๆส่วนเรื่องธรรมชาติ basic ทั่วไปก็เป็น basic ในพระหล่อนะ ในการพระหล่อ พระนี่จะ หล่อ แบบสมัยใหม่ เป็นดินฝรั่งประกบจะไม่ได้หล่อแบบดินไทย ผิวพระจะไม่ค่อยมีหลุมร่องกวดมีเม็ดเนื้อเกินอ่ะเพราะว่าเป็นการหล่อยุคใหม่นะครับ เทคโนโลยีดีแล้ว จะเห็นจากคราบดินเบ้าที่ติดอยู่เห็นไหมครับ นะครับ จะไม่ใช่แบบเทหล่อโบราณครบสูตร เหมือนกับรุ่นแรกนะที่เทที่วัดสุทัศน์นะครับ แต่พิธีดีแล้วก็เป็น พระกริ่งที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมพิมพ์หนึ่งเลย นะครับ โอเคครับ สำหรับพระกริ่งวัดดอนยานาวาปี16รุ่น2นะครับรุ่น2โอเคครับ ขอบคุณมากครับ